สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเลิกงาน วันนี้เดินเข้ามาใน City Center อีกมุมหนึ่งนะคะ ก็เลยเห็นไฟคริสต์มาส ซึ่งเขาจะเปลี่ยนหลายสีมาก ซึ่งวันนั้นที่หนึ่งถ่ายมาคือจะเป็นสีเดียวเลย ก็คือสีไฟนั่นแหละ <laughs> แต่วันนี้หนึ่งเห็นหลายสีมากเลย สีฟ้า สีเขียว สีชมพู หนึ่งก็เลยหยุดมอง จริงๆอะไฟคริสต์มาสนะคะ ถ้าเรามองด้วยตาเปล่าจะสวยมากๆเลย เพราะว่ามันมี detail ที่ทำให้เรามองเหมือนเป็นภาพสามมิตินะเนาะ แบบพอเราถ่ายมาแล้วมันก็จะเห็นแบบที่ที่เห็นนี่แหละ มันก็คือมันไม่ใช่ภาพสามมิติ มันก็เลยไม่ได้เห็น detail ที่แบบวิบวับวิบวิบวับวับอะไรประมาณเนี้ย ก็นั่นแหละ หนึ่งก็เลยเอ่ออดไม่ได้ก็เลยถ่ายมาอีก ก็เขาก็จะเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆนะคะ แต่ก็ใช้เวลาเปลี่ยนสีนานเหมือนกัน น่าจะประมาณสัก สองสาม นาทีเปลี่ยนสีทีนึง หนึ่งก็เป็นสีฟ้าสีชมพูอะไรประมาณนี้นะคะ จริงๆอ่ะหนึ่งได้ยินเสียงม้าหมุน หนึ่งก็เลยเอ่อเดินขึ้นมาจริงๆหนึ่งจะมาซื้อของนะคะ เพราะว่าเลิกงานแล้วก็แวะมาในตัว City Center แป๊บหนึ่ง อากาศค่อนข้างหนาวนะคะ ไม่ใช่ค่อนข้างหนาวนะคะ หนาวมากวันนี้หนาวมากตอนเช้าๆก็เป็นน้ำแข็งเลย หนึ่งหยุดยืนอยู่เฉยๆนะคะ อยากเห็น <laughs> อยากเห็นตอนหยุดยืนอยู่เฉยๆ คนเดินผ่านไปผ่านมา แล้วก็ดูไฟไป แล้วก็เดี๋ยวหนึ่งพาเดินไปดูม้าหมุนนะคะ ก็ม้าหมุนจะอยู่ข้างใน จริงๆอะวันนั้นก็มีม้าหมุนนะคะ แต่ว่าไม่มีคนขึ้น แล้วก็เหมือนฝนมันตกด้วยแหละ ก็เลยไม่ค่อยมีคนเล่นนะคะ ไม่มีใครขึ้น ก็ ก็ต้องเสียตังค์นะคะ ก็จ่ายค่าบัตรแล้วก็ไปขึ้น ส่วนมากก็จะเด็กๆจะไม่ได้ขึ้นคนเดียวนะคะ จะขึ้นกับผู้ปกครองอะไรประมาณนี้ เดี๋ยวไปดูกันใกล้ๆนะคะ หมุนเร็วนะเนี่ย